มามาสิมาเป็นแฟนพี่ก็มาก็มา โอ้ยปอกหอมแดงปอกเป็นไหม
เอ่อว้ายลวกไปเลยแม่
เฮ้ย อันนี้แม่ก็จะเตรียม เรื่องตะไคร้มันต้องทุบก่อนลูกกลิ่นมันจะได้ออก
เก่งมากค่ะ
<laughs>
อ๋อ
อืมต้องเชฟ
หนูว่าเป็นเชฟ
เออ
เชฟบะ
เชฟบะ เชฟบะ
นี่นี่มาละมาละ
มาแล้วมาแล้ว
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ คุณซื้อเชฟทำ ป่วนกันให้สุดแล้วหยุดที่ความอร่อย และแขกรับเชิญที่จะมาป่วนกันวันนี้ก็คือ คุณเดนิส เจลีชาคับปุน นักแสดงดาวรุ่งที่ทุกคนหลงรักจากบทบาทหยาด ในภาพยนตร์สุดหลอนธี่หยด พกแต่ความน่ารักและความสนุกสนานมาป่วนทั้งตลาดและเชฟของเรา และวันนี้คุณเดนิสต้องมาซื้อวัตถุดิบ เพื่อให้เชฟรังสรรค์เมนูที่คุณเดนิสอยากกิน แต่มีกติกาว่าจะต้องห้ามบอกเชฟว่าอยากกินเมนูอะไร และโจทย์เพิ่มเติมสำหรับ อี พี นี้ก็คือ คุณเดนิสต้องเลือกซื้อวัตถุดิบในการทำอาหาร มีงบประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทในเวลา สิบ นาที และต้องพูดเป็นทำนองเพลงตลอดการซื้อของ ส่วนเครื่องปรุงพื้นฐานไม่ต้องซื้อค่ะ เชฟเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้คุณเดนิสจะทำสำเร็จได้เป็นเมนูที่อยากกินหรือไม่ ไปดูกัน
สวัสดีค่ะ เดนิส เจลินชาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ คุณซื้อเชฟทำป่วนกันให้สุดแล้วหยุดที่ความอร่อยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาด เอ ซี สายไหมค่ะ วันนี้ก็อยากจะให้คุณเชฟตุ๊กตานะคะ มาทำเมนูต้มข่าไก่ให้กินค่ะ เพราะว่าจริงๆ ต้มข่าไก่เนี่ยเป็นเมนูที่คุณแม่ทำให้กินบ่อยมากๆ ตอนเด็กวันนี้ก็อยากกินซะหน่อยฝีมือเชฟค่ะ คือความสามารถในการทำอาหารเท่ากับศูนย์ ไม่เป็นเลย หนูจะพยายามให้ดีที่สุด <laughs> เท่าที่ความรู้ที่มีอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวมีซองผ้าป่าไปให้ก่อน โอเคเอาซองผ้าป่าให้น้องหน่อย มาลองเปิดโพยดู
คุณเดนิสจะต้องเลือกซื้อวัตถุดิบในการทำอาหาร ซึ่งทีมงานมีงบประมาณแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทในเวลาแค่ สิบ นาที คุณแม่ และจะต้องพูดเป็นทำนองเพลงตลอดการซื้อของ หนูหน้าเหมือนนักร้องเหรอคะ
เดี๋ยวจะไม่ภาระเดี๋ยวมีรถเข็นให้ครับผม คุยอะไรเวอร์
feel แบบซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> มีรถเข็นด้วย หนูคิดว่าอันดับแรกหนูจะต้องซื้อของที่หนูคิดว่าแพงที่สุดก็คือไก่ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเงินเราจะเหลือเท่าไหร่ แต่ว่าร้านไก่อยู่ไหนไม่รู้ <laughs> วิ เจอไก่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูต้องร้องเพลงจริงเหรอ
หนึ่งหนึ่งประโยคให้หนึ่งประโยค
เอ่อคุณผีคะ <laughs> วันนี้หนูอยากจะซื้อ อกไก่ค่ะ สองขีดนี้เท่าเท่าไหร่อะคะ
เดี๋ยวช่างก่อน
โอเคได้ได้
ชอบ
ใจร้อน
ยี่สิบหกบาทได้ไหมคะ
ยี่สิบหกบาทได้ไหมคะหรอ ได้ได้ได้ค่ะนานนี้
กินคนเดียวสุดๆอ่ะ
เรายัง
ซื้อสองขีดอ่ะ
เรายังเอามันน้อยไปเหรอ อุ้ยทำไมเออมันน้อยจริงๆด้วยอ่ะ เพิ่ม เพิ่มก็ได้ค่ะ
ครึ่งโลไหมคะ
ได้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 ฮะ
ใส่ส่วนอื่นได้ไหม เอาเป็นสะโพกไหม
ได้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 ค่ะ <laughs> คือทุกอย่างพูดอะไรเอาหมดเลย
สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าบาทเลยเหรอ <laughs> สี่สิบบาทได้ไหมอ่ะ สี่สิบบาทได้เหรอคะอู้ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเนี่ยเราต้องกะทิเราต้องมีอะไรอีกไหมที่มันสีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ
ขอบคุณค่ะ วายแต่ว่ามันเราก็ต้องจ่ายเพิ่มสิ ยังไม่เอา
อ่า
เอาไว้ก่อน
อุ้ยห้าสี่นาทีแล้วอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว
นี่นี่กะทิกะทิ
แรงมาก เออสวัสดีค่ะคุณพี่ <laughs> หนูอยากจะซื้อกะทิค่ะ
เอาเป็นกะทิสดหรือว่ากะทิกล่องจ้า
เอาเป็นแบบกล่องก็ได้ค่ะอ่ะอันนี้อันนี้คือใหญ่สุดแล้ว
อันนี้กล่องกลางจ้ะอันนี้เป็นกล่องเล็ก
แล้วถ้ากล่องใหญ่สุดเท่าไหร่คะ
แม่อะไรจ๊ะเจ็ดสิบหกบาทจ้า
ถ้ากล่องกลางมันจะพอไหมอ่ะอันนี้กล่องกลางเท่าไหร่คะ
เส้นกลางๆแม่ อันนี้สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาท โอ้โหสี่สิบห้าบาทก็ได้ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยตอนนี้หกนาทีละ
อุ้ยจะครบแล้วอ่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะ เราเหลือแค่เครื่องผัก โอ้วเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เราต้องซื้ออะไรนะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ
เอาอย่างละเท่าไหร่จ๊ะ
โอ้ยยากจัง
ห้าบาทสิบบาทหรือว่าจะเอาเป็นชุดเลยคะเนี่ย
เออ มันมีแบบเป็นชุดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาแบบเป็นชุดก็ได้ค่ะ เอาอันอันนึงอันเดียวเท่าไหร่อะคะ
ห้าบาท
วายห้าบาทเองอะ
อุ้ยร้องเพลงขอบคุณค่ะด้วย
อุ๊ยอุ๊ยขอโทษค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่ อุ๊ยแต่ว่ายังไม่หมด
มีอะไรอีกจ๊ะอะไรเพิ่มเติมไหม่
อาพริกชี้ฟ้าค่ะ อุ๊ยโอ้โหใหญ่มาก <laughs> มันไม่มีแบบเล็กๆไม่มี
เล็กไม่มีแล้วค่ะมีแต่
อันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ได้ค่ะ สิบบาท
อุ้ยเหลือตังค์ตั้งเยอะ เดี๋ยวเราสองนาทีละ
โอเค
ตอนนี้ที่เรนนี่เหลืออะไรบ้าง
ตอนนี้ อ๋อ หนูได้อะไรไปแล้ว อู้เห็ดเห็ด หนูยังไม่ได้เห็ด มาเราจะไปร้านเห็ด ชื่อว่าเห็ดอะไรไม่รู้ ขอดูก่อน โอ้ สวัสดีค่ะ เอิมหนูอยากได้เห็ด เอิมเห็ดฟาง
เอาเห็ดฟางบ่จ้านี่จ้าเห็ดฟาง
จ้ะอุ้ยเป็นคนอีสานบ่จ้าว้ายอีสานบ้านเฮา
ต่อแล้วค่ะ
ต่อราคา <laughs> เออขายยังไงคะ
เห็ดฟางขีดละยี่สิบค่ะ ถ้าเป็นถุงถุงละสามสิบพี่มีเล็กกับใหญ่
อันนี้ถุงละสามสิบได้
ใช่ค่ะ
เอาอันนี้ค่ะ
จ้ะ
ว้ายว้ายมะนาวมะนาวด้วยค่ะ <laughs> สามลูกสิบได้
มะนาวสามลูกสิบค่ะ
เท่าไหร่คะ
เป็นสี่สิบค่ะ
สี่สิบอันนี้
นี่เก้านาทีครึ่ง
จ้าขอบคุณค่ะ
เลือด เลือด อู้ขอโทษค่ะเออสวัสดีค่ะคุณพี่ เอ่อมีเลือด ใช่ไหมคะคิดขายยังไงอะคะ
ละแปดบาท
เอาอันหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ครบแล้วสินะ ครบแล้วค่ะ สิบนาทีพอดี
ถ้าอยากกินเดี๋ยวลงให้ โชว์ค่ะ รับมอบ
สิบนาทีสิบเอ็ดวิเอง ซึ่งทั้งหมดที่เราซื้อมาครบแล้วในจำนวนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ว่าเหลือโหเหลือห้าสิบเอ็ดบาทค่ะ เราก็เลยจะฝากพี่ๆทีมงานนะคะ ไปซื้อดอกไม้มาให้คุณเชฟตุ๊กตาค่ะ เพื่อเป็นการแบบอุ๊ยเจอครั้งแรกประทับใจอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่ <laughs> มาละมาละสวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วว้า ตกใจอ่ะ
ขอโทษค่ะ
กลัวตัวทำไมตอนนี้สวยจังเลยในนั้นดูน่ากลัวน่ากลัวเนาะ
จริงเหรอคะ
จริงหนูไปไหนมาลูกเนี่ย
ขอบคุณค่ะ หนูไปตลาดมาค่ะอะ
ไปการ
<laughs> ไม่ใช่ หนูหนูได้เงินมาแล้วหนู หนูใช้แบบเหลือค่ะ
หนูไง
หนูก็เลย
จ้ะ โอ้ยเจริญพรเจริญพรลูกเอ้ยนึกว่าไปวัดมามีดอกไม้มาด้วย
เอาดอกไม้มาให้ ไม่ดอกไม้
ขอบใจนะลูกมันเหมาะกับหนูเลยเนาะเพราะว่ามันขาวบริสุทธิ์ลูกถ้าวันหลังซื้อให้แม่นะเอาสีแดงกำๆนะลูกเพราะว่าแม่นะรุ่นนี้แล้วต้องกำๆขอบใจลูกไหนอะไรซื้ออะไรมาให้แม่บ้าง
อุ้ย อันแรกเป็นอกไก่แล้วก็สะโพกไก่อะค่ะแม่
ไก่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 โอ้โหไก่จริงๆเลย
อย่างที่สอง
อกไก่
ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ
มาเป็นชุดเลยอ่ะแล้วก็อะไรอีกลูก
อ่า แล้วก็เห็ดฟางกับมะนาวค่ะ
อืมถ้าบอกว่าเห็ดนางฟ้าอันนั้นเห็ดอันนี้นางฟ้าเล่นไม่ได้เลยอ่ะเห็ดฟางอุ๊ยอันนี้อะไรลูก
ใช่ มะนาวค่ะ
อ่ามะนาวแป้นด้วยเออเก่งนะเนี่ยเราเนี่ย
เฮ้ย
นอกจากเล่นละครเก่งแล้วยังซื้อของเก่งอีกแล้วอะไรมีแค่นี้เลยให้แม่ทำอะไรผัดตะไคร้เหรอ
ดีใจ ยังยังยังไม่หมดยังไม่หมดค่ะ มีกะทิพริกแล้วก็เลือด
โอ้วันหลังไม่ต้องนะเลือดเดี๋ยวเอาข้างๆใหญ่มาก
เอา
ชี้ไปถึงดาวอังคารเลยเนี่ยลูกเอ้ย ใหญ่ขนาดนี้มันชี้ไปไหนแล้วมันทำไมมันมากันยังไงกับเมนูนี้
อ๋อไม่มีอันเล็กอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวแม่เลือกวัตถุดิบก่อนดีกว่าว่าแม่ในใจแม่เนี่ยจะเลือกใช้อะไรแล้วเมนูอะไรที่แม่คิดไม่รู้จะตรงใจหนูหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันแม่เลือกนี่ไก่ อันนี้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแม่ก็เลือกอันนี้ต้องเอาเลยกะทิ เห็ด มะนาว เลือด ไหนๆชี้ฟ้าก็มาแล้วแม่ขอเลือกชี้ฟ้าด้วยก็แล้วกันแม่คิดก่อนว่าจะเอามันไว้ทำไมแต่แม่เอาหมดเลยเดี๋ยวเสียน้ำใจหนูซื้อมาแล้วนะลูกทั้งหมดเนี่ยแม่เลือกหมดเลยหนูซื้อมาแล้วแม่ก็เลือกเดี๋ยวให้แม่คิดเมนูก่อนว่าแม่จะทำอะไรดีนะให้มันโดนใจหนูอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูในใจของแม่ที่แม่คิดไว้กับวัตถุดิบที่มันมีอยู่ตรงหน้านี้ไก่วัตถุดิบหลักคือไก่ส่วนผสมข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่ฟ้าแดงส่วนผสมหลักก็คือกะทิส่วนผสมรองก็คือเห็ด แล้วก็เลือด แล้วก็นี่มะนาว มะนาวก็เป็นเครื่องปรุงชนิดหนึ่ง เครื่องปรุงพื้นฐานที่ทุกครัวเรือนต้องมีนี่เลย ต้องมีทุกบ้านเลยไม่มีไม่ได้นะ น้ำปลา แล้วก็เกลือ อันนี้ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมสำหรับเมนูนี้ น้ำตาลมะพร้าว หอมแดง กระเทียมนะ แล้วก็มะขามเปียก แล้วก็พริกจินดาแดง อันเนี้ยมันเป็นวัตถุดิบกับเครื่องปรุงที่ทุกบ้านมันต้องมีอยู่แล้วในตู้เย็นใช่ไหมสำหรับแค่นี้มันก็เป็นเมนูที่แม่จะทำได้ในวันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนูที่แม่คิดกับที่หนูซื้อมันจะตรงใจกันไหมนะ
อ่า
เราไปเริ่มกันเลยจ้า อ้าวเรียบร้อยหมดแล้วแม่จัดเรียงวัตถุดิบเห็นไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ มาช่วยแม่ทำนะลูก
ได้
เริ่มเลย เริ่มจากนี้เดี๋ยวช่วยกันหนูปอกหอมแดงช่วยแม่อ้าว้
โอ
ปอกหอมแดงปอกเป็นไหม
เอ่อ ว้ายมั่วไปเลยแม่
เฮ้ย อันนี้แม่ก็จะเตรียม เรื่องตะไคร้มันต้องทุบก่อนลูกกลิ่นมันจะได้ออกกลิ่นชะเอมมันจะได้ออกลูก จะปอกให้ไวเดี๋ยวแม่สอนให้
ได้
หนูผ่าไปอย่างงี้ นี่นะ จับมั่นๆนะ อ่า อย่างงี้
มันมัน
ผ่าให้มั่นเลยนะ จะมั่นใครก็เตรียมตัวไว้นะยืนให้เรียงอ่ะ อ่ะ อ่ะแล้วก็ นี่เลย ทุบให้กระชากกลิ่นมันลูกกลิ่นมันจะได้ออกอืม
กระ กระชากกลิ่นเนาะ
เนี่ย เวลาอยากรู้ว่ากลิ่นใครเป็นยังไงหนูทุบเลยนะทุบคนนั้นอ่ะ แม่ช่วยปอกกระเทียมดีกว่า ถ้ารอให้หนูปอกประมาณเอ่อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เจอกัน <laughs> กระเทียมเนี่ยมันเป็นกระเทียมไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยกลีบบางมันใช้ได้กลีบบางมันใช้ได้หนูก็แค่ตัดหัวตัดหางนะลูกนะ
ค่ะ
เข้าใจไหม หนูฉีกใบมะกรูดเลย ช่วยแม่
อ๋ออยู่นู่น
เออเอาใบมะกรูดมาฉีกเร็ว
มืออาชีพสุด
หนูหนูพับเข้าอย่างนี้ลูก ถ้าไม่ถนัดหนูดึงมาก่อนใบหนึ่งลูก อืม
วาย
ว่าอืม อืมอ่ะ
เก่งมากค่ะ
ลองวาง
อ๋อ
อืมลองเชฟ
หนูว่าเป็นเชฟ
อ๋อ
เชฟบะ
เชฟบะ เชฟบะ
นี่นี่มาละมาละ
มาแล้วมาแล้วทีนี้เนี่ยกระเทียมกับหอมแดงเราบุบมันนิดนึงเพื่อที่จะให้กลิ่นชะเอมมันออกลูก
ค่ะ
นี่นะนี่หนูก็ทุบตรงนี้กดมันไปอย่างนี้นิดนึง เนี่ยเขาเรียกว่าให้มันแตกกลิ่นนะลูก
อ๋อ
เออก็เหมือนที่แม่บอกอะอยากรู้กลิ่นใครก็ทุบมั้ง นี่ตีมาอ่ะ อืม แตกกลิ่นนะอ่ะกองไว้อ่ะ อ้าวเหลืออีกอย่างหนึ่งค่ะแต่จริงๆแล้วแม่แนะนำให้ใช้ข่าอ่อนนะเพราะว่าอ่า เมนูที่แม่จะทำเนี่ยมันต้องใช้ข่าอ่อนแต่วันนี้คนสวยเขาซื้อข่าแก่มาไอ้คำว่าแก่เนี่ยมันพูดแล้วเนี่ยมันกระดากปากเนาะอืมอ้าวข่า นี่ ข่าเนี่ยมันแข็ง ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะพลิกบาดมือเราได้เพราะฉะนั้นเราจับมีดให้มั่นนะเวลานั้นเรากดมันลงมาอย่างนี้
ค่ะ
เข้าใจนะ เผื่อหนูมีเหย้ามีเรือนจะได้ไปฝึกหัดทำ อันนี้คือส่วนผสมที่เราจะต้มลงไปในหม้อ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องปรุงกันว่า เครื่องปรุงเนี่ยเขาใส่อะไรบ้าง เราจะจัดเตรียมเครื่องปรุงไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย เริ่มจากนี่เลยมะนาว เดี๋ยวแม่ผ่ามะนาว
มะนาว
มะนาว มะนาว มะนาว เนี่ยเขาเรียกว่าคนขี้เหนียวเห็นไหมเนี่ยแกนมีแค่นี้
ก็ไม่ต้องเอา
เออ นี่เวลาผ่ามะนาวนี่นะ ชิดแกนให้มากที่สุดเอาเม็ดมันออกมา
อื
เอาหนูเอาช้อนมาลูก
ม
มาบีบมะนาว
อุ้ย
น้ำมันจะได้ออกดีๆลูกนี่อ่ะ ส่วนแม่ก็จะมาซอยพริกแล้วใส่ลงไปนะ พริกอ่ะเขามีประโยชน์ตรงก้าน เขาก็จะจับไว้ อ่ะนะ เออ อืม ก็ซอยนี่นะ แม่จะซอยพริกรอเลือดจะเลือด แหมเข้าใจด้วยนะ ซื้อเลือดมาด้วย น้อยคนมากเลยที่เมนูนี้จะใส่เลือด นี่ เขาก็ตัดเลยนะลูก อืม เรียบร้อย
อู้เร็วมาก
อ่า แล้วเราก็มาดูว่าเห็ดของน้องเขาเนี่ย เห็ดรุ่นน้องเนี่ย อ๋อ มันไม่ใหญ่ไม่ต้องผ่า แต่ถ้าอันไหนใหญ่หนูก็จะผ่ามันนิดนึงก็ได้ อ่า ผ่าเห็ดนิดมันก็สวย อ่ะ เรียบร้อยมาแล้ว เราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูซิว่าหน้าเตาแม่จะเอาใส่อะไรก่อนหลัง มามาสิมาเป็นแฟนพี่ก็มาก็มา โอ้ย มาเรารีบมาทำกันดีกว่า ตะวันสายคล้ายโด่งแล้วนี่ ตอนแรกก็เปิดหม้อก่อน เพราะว่าเขาปิดหม้อไว้ เออมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย ก่อนทำอย่าลืมอย่าลืมเปิดไฟนะ เดี๋ยวดราม่า อ่า เริ่มจากการใส่กะทิลูก
โอเคค่ะ ว้ายแม่ร่วงไปเลยอุ้ยขอโทษค่ะ
โอ้ตกใจ นะ แม่บอกแล้วว่าหนูต้องตกใจ เพราะแม่มีวิธี
แม่ไม่บอกหนูว่ามันจะเป็นอย่างนี้
อ่า บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์เลย ไม่ตื่นเต้นไง อ่า ใส่ลงไป พอ ประมาณนี้ จากนั้นใส่เกลือลงไปลูก
ประมาณนี้
โอเค อ่า ใส่ลงไปเลย
เลิศ
เลิศ ใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หอมกระเทียมใส่ลงไปเลย ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นี้
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย ใส่ลงไปเลย เออ เมนูนี้หนูต้องคอยคนนะลูก
น่ากินมาก
หัวหางมันจะได้ไปด้วยกัน เราจะใช้กะทิส่วนทั้งหัวทั้งหางนะ ไม่ต้องแยกหัวแยกหาง
ค่ะ
อ่ะ เราจะโยนกะทิเพื่อไม่ให้มันเป็นฝัก คือไม่ให้มันเป็นชั้นของกะทิ อ่ะ ใส่ลงไป ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลย หม้อใหญ่ไหม คนกินเยอะไหมลูก โอ้ แขกเหลือมาเยอะไหมลูก อ่ะ มาเยอะก็เพิ่มอีกนะลูกนะ อ่ะ
อันนี้คือเวลาเราใส่เนื้อสัตว์คือเราสามารถคนได้
คนได้เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ปลา
ใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่กุ้ง
อา
มัน่ไม่แตกคาว แต่ถ้าเป็นปลาเป็นกุ้งอะไรอย่างเงี้ย เรายังจะคนไม่ได้
ความรู้
อืม ความรู้ใหม่เนาะ ตอนนี้ก็ขั้นตอนการปรุงรส เราจะใส่น้ำปลาลงไป สองช้อนอ้าว
อืม
มะขามเปียกมันจะช่วยให้ไก่สุกไวแล้วก็เกิดความนุ่ม ใส่มะขามเปียกลงไปเลยจ้า แล้วก็มันจะมีความเปรี้ยวที่ละมุน อ้าวพอเดือดแล้วเราก็เป็นเรื่องของน้ำตาลแล้วทีนี้ น้ำตาลเนี่ยหนูไม่ต้องใส่เยอะลูกเพราะว่ามันได้ความหวานจากกะทิแล้วเพราะฉะนั้นก็แต่ถ้าไม่ใส่เลยมันก็ไม่กลมรสไม่กลม
อ่า
ใส่ลงไปเลย เลือดเราจะใส่ทีหลังนะเพราะเลือดมันสุกมาแล้ว
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวมันจะเละ เห็นไหมช่วงที่เราคนอ่ะกะทิมันจะเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่แยกชั้นถ้าเราไม่คนเราปล่อยให้มันขึ้นหัวคือขึ้นหัวมาเป็นฝักข้างล่างน้ำมันจะใสนี่แหละที่ฝรั่งเขาชอบกินกันเนี่ยคือรสมันไม่แรงว่างั้นเถอะ เอาใส่เห็ดลูก ใส่หมดเลยก็ได้ถ้าหนูชอบ
เก่งอะ
เก่งอ่ะ เริ่มเก่งแล้วอ่ะ ไม่เอาก็พอแล้วลูก
เยอะแหละ
มันเยอะ ต้มนานก็ไม่ได้นะไก่สุกก็พอเพราะว่าถ้าต้มนานปุ๊บเนี่ยมันจะแตกมัน
อ๋อ
อืม อันนี้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยสุกกำลังดีถ้าแตกเอ่อถ้านานกว่านี้เดี๋ยวมันจะแตกมันเราก็ปิดแก๊สก่อนที่จะปรุงรสเพราะว่าถ้าเราเอามะนาวใส่ลงไปปุ๊บมันจะขมเข้าใจไหม
อ๋อโอเคค่ะ
อ่าแม่ปิดไฟเลยนะ มาถึงขั้นตอนการปรุงกันแล้วเสร็จบนเตาเรียบร้อยแล้วแม่ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนี่ปรุงรสเลยจ้าจากที่เราปรุงลงไปแล้วเนี่ยแม่มั่นใจว่ามันอ่อน น้ำปลาจ้าและอันนี้มะนาวกับพริกที่แม่ทำไว้เอ่อที่แม่หั่นพริกกับมะนาวรวมไว้เนี่ยคือหนึ่งพริกมันจะได้ไม่ดำแล้วเวลาเราปรุงรสเนี่ยมันอารมณ์คล้ายๆว่าน้ำพริกพริกน้ำปลา
อื
ประมาณนั้น
ม
เออเนี่ยชอบเผ็ดชอบอะไรเดี๋ยวเราดูที่ว่าแม่จะให้เราหัดชิมนะลูก
ได้ค่ะแม่
อืมมันขาดสีอะไรเนี่ยลูก
นี่
ขาดสี
สีเขียวมันน้อยไปนะแม่
เออเดี๋ยวเรามาใส่ตอนเราตักชามเดี๋ยวเราตักอ่ะหนูตักใส่ชามเลยหนูสร้างสรรค์ลูก เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าวันนี้เมนูต้มข่าไก่ไม่รู้จะถูกใจโดนใจหนูหรือเปล่าไม่รู้แหละ
ถูกใจติ๊กถูกทุกข้อค่ะแม่
อืม ไม่รู้ล่ะวันนี้แม่เลือกกินกับนี่เลยพนมรุ้งข้าวหอมคัดพิเศษนี่เป็นข้าวที่มีส่วนผสมลงตัวของข้าวหอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ และข้าวขาว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวหอมมีคุณสมบัติหอมนุ่มเหนียวส่วนข้าวขาวร่วนหุงขึ้นหม้อเมื่อนำมาผสมกันด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยของพนมรุ้งทำให้ได้ข้าวหอมที่เมื่อหุงสุกแล้วจะขึ้นหม้อแกร่งเป็นเมล็ดขณะเดียวกันก็หอมนุ่มพอเหมาะน่ารับประทานจึงเหมาะกับทั้งปรุงเป็นข้าวผัดข้าวราดแกงหรือจะรับประทานเป็นข้าวสวยกับสำรับกับข้าวก็อร่อยไม่แพ้กันกินคู่กันเหมาะกันมากเลยลูก
เยี่ยมเลยค่ะ
ลองดูไหมลองชิมเลยนะ
ได้เลยพร้อมมากแม่
นี่ อ่ามาเลยมาเลยมาเลยแม่ตักให้หนูก่อนเอาใจลูกเอาใจเอาใจคนอยากกินถูกใจหนูแน่นะ
ค่ะ <laughs> ค่ะแม่
อืมโอ้ได้ข่าวว่าชอบกินเลือดอ้าว
<laughs>
อืมแต่ที่รู้ๆอ่ะข้าวเขาเรียงเม็ดสวยมากเลย เป็นไงลูก อืมเอาแม่มั่งนะ นี่ แน่นๆจุกๆเน้นๆดูความเป็นข้าวไม่ได้อวยนะแต่ใช่เลย แฉะไปก็ไม่ได้ แข็งไปก็ไม่ดีข้าวต้องอย่างนี้เลยเรียงเม็ดสวย
เนี่ยค่ะแม่
อืม เลิศ เอาน้ำราดข้าวอย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องกินไก่ก็อร่อย รู้สึกเหมือนเราจะหิวกันเนาะ
เราหิวใช่ไหมแม่
อืม กินน้ำราดข้าวอย่างเดียวเนี่ย อืม อืมอร่อย เป็นไงบ้างลูกรสชาติอะไรนำอะไรไหนเล่าให้แม่ฟังสิ
รู้สึกว่ารสชาติมันค่อนข้างที่จะกะทิเนี่ยนัวมากแม่แล้วก็
อ่า
คือขนาดไม่ได้ใช้กะทิสดนะเนี่ย
เออ
แล้วก็ยังมีรสเผ็ดเปรี้ยวหวาน เลิศ
คือรสมันกลม
ใช่ค่ะแม่
มันจะเปรี้ยวนำนิดนึงแล้วตัดด้วยหวานแล้วตามด้วยเค็ม
ถูกต้อง
เลิศ แล้วเผ็ดบางๆนะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอมากินกับข้าววันนี้
คือสิ่งเนี้ยต้องกินกับข้าวเลยแม่มันจะเข้ากันมากเลยค่ะกินแล้วรู้สึกว่ามันผสมผสานลงตัวนี่
อืม แม่ขอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าข้าวตัวเนี้ยเขานุ่มกำลังดีแบบเขาใช้ข้าวสองตัวผสมกันคือข้าวขาวกับข้าวหอมมันเลยนุ่มกำลังดีก็คือมันมีความนุ่มแล้วเรียงเมล็ดมันไม่แฉะไม่เละ
อืม ค่ะแม่
อืม กินกับเมนูนี้เลิศมาก
จริงค่ะ
แม่บอกเลยว่าเลิศมากดูปากแม่ลองกินกินต่อแล้วแบบคือมันอยากคำต่อคำต่อคำต่อคำไปเลยอ่ะ
อือหือ
อืม
อร่อยมากค่ะ
จริงไหมที่หนูพูดที่แม่พูดจริงไหม
จริงค่ะแม่นุ่มมากอร่อย
อืมอร่อยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจจ้าอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งในเพจพนมรุ้งไลค์จ้า แล้วหนูว่ามีอะไรไหมลูก
มีค่ะแม่
มีอะไรไหมลูก
อุ้ยมีมากมายเลยค่ะ
บอกมาเลยมีอะไรไหมลูก
มาฝากด้วยก็คือมีละครกำลังจะออนทางช่องสามนะคะ
ถามนักเลง
เรื่องอีบัวกับไอขวัญค่ะ แล้วก็ผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหลาคาซิ่ง
อืม โอ้
แล้วก็ยังมีแบบธี่หยดสาม
ธี่หยดสามสองว่าแน่แล้วเจอกันสามอีกเหรอ
เจอสามอีกเจอกันไปเลยเบื่อหน้าไปหมดละ
ตายแล้วขนหัวแม่ลุกไปหมดแล้ว แล้วอ่ะนะอย่าลืมนะติดตามกันนะคะทั้งของน้องแล้วก็พนมรุ้งไลฟ์ด้วยนะคะเจอกัน
ได้ค่ะ
อี พี หน้าจ้า